สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ นักลงทุนทุกท่านครับวันนี้ผมสมหมายนะครับมาจากช่องหุ้นซิ่งดีฤทัยวันนี้วันที่ 2 ตุลาคม 2565 ครับวันนี้จะพามาดูหุ้น 6 กลุ่มที่น่าสนใจนะครับ ที่ผมสแกนแล้วนะครับแล้วก็แบ่งเป็น 2 ช่วงนะครับ3ชุดแรกจะเป็นสายไล่นะครับแล้วก็ 3 ชุดหลังจะเป็น สายรันรายสัปดาห์นะครับฝากเพื่อนพิจารณาดูนะครับ ตัวที่ 1 ครับ หุ้นกลุ่ม Overbought นะครับตัวนี้หุ้นกลุ่มนี้ก็ ต้องรอเขาย่อก่อนนะครับถึงจะเข้าได้นะครับไม่ใช่เข้าไป ไล่แบบไม่มีเทคนิคนะครับตัวที่ 1 ครับ มอ นี่เป็นสไตล์ ค่า indicator ที่ตั้งใหม่นะครับตรงนี้ มอนี่ เปิดที่ 2.60 ครับขึ้นไปที่ 2.78 แล้วก็ลงมาปิดที่ 2.74 นะครับจุดที่น่าสนใจก็คือ แท่งนี้ครับ ก็คือขึ้นไปแล้วเบรกต่อนะครับตรงนี้ น่าสนใจตรงนี้นะครับเบรกต่อแล้วก็ขึ้นไป จุดสูงสุดตรงนี้แล้วก็ทิ้ง 2.78 แล้วก็ทิ้งลงมานะครับตรงนี้ก็เข้าโซน overbought เรียบร้อยครับแต่ว่า volume ตรงนี้ค่อนข้าง peak ครับ อยู่ที่280ล้านนะครับซื้อเข้า145ล้านขายออก100ล้านนะครับตรงนี้ซื้อเข้าขายออก volume ค่อนข้างเยอะครับสำหรับหุ้นตัวนี้แล้วก็มี indicator ตัวใหม่ BBPB ครับหรือว่า Bollinger Percent B ครับตัวนี้จะใช้แทน RSI ได้นะครับแต่ว่ามันจะบวกเกินนะครับเราคิดตรงนี้นะครับ BBPB นะครับตรงนี้ Bollinger Percent B ครับตรงนี้122นี่ก็คือเราตีค่าที่50แบ่งครึ่งนะครับ ถ้ามันเกิน50นี่ก็คือไม่น่าเล่นแล้วนะครับสำหรับ Bollinger Percent B แล้วก็ตรงนี้มี Indicator อีกตัวหนึ่งนะครับที่อยากนำเสนอก็คือ ต่างชาติเข้าซื้อนะครับตรงนี้ NVDR นะครับ ถึง 1,000 ล้านเลยนะครับตรงนี้สำหรับมอนะครับ ก็เป็นจุดที่น่าสนใจเหมือนกันครับสำหรับมอว่าจะไปยังไงต่อครับ ตัวต่อไปครับ หุ้น Overbought ตัวที่ 2 ครับ TKT ครับ ตัวนี้ถือว่า volume ไม่ค่อย peak แต่ว่าทรงกราฟ เบรกขึ้นไปแล้วนะครับน่าจะ ตรงนี้นะครับเบรกขึ้นไปแล้วขึ้นแท่งยาวแล้วนะครับน่าจะ ย่อลงมาก่อนนะครับใกล้ๆกับ2บาทนะครับแถวๆนี้นะครับแล้วก็ค่อยตีกลับไปนะครับก็ฝากเพื่อน ดูแล้วก็พิจารณาครับเปิดที่ 1.96 ครับขึ้นไปสูงสุดที่ 2.18 แล้วก็ลงมาปิดที่ 2.16 ครับวอลลุ่ม10 ล้านครับ ซื้อเข้า5ล้านขายออก3ล้านนะครับแล้วก็ค่า Bollinger เปอร์เซ็นต์ B อยู่ที่135ก็คือ ถ้าจะไปต่อต้องย่อลงมาก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเดินทางครับดูจุดตรงนี้นะครับ สำหรับ TKT ครับ ตัวต่อไป หุ้นตัวต่อไปนะครับ Aqua ครับ AQUA ตรงนี้ก็ ถือว่า ต้องพักครับ เพราะว่าขึ้นแท่งยาวมา จำเป็นต้องพักแต่ว่าเบรกตรงนี้แล้วนะครับเบรกตรงนี้62สตางค์นะครับเบรกไปแล้วนะครับ ขึ้นไปยืนที่64สตางค์นี้ก็ลุ้นไปต่อว่าวอลลุ่ม เข้าค่อนข้างพีคนะครับ เปิดที่59สตางค์ครับขึ้นไปที่64สตางค์แล้วก็ไม่หล่นด้วยนะครับตรงนี้ ครับวอลลุ่ม240ล้านครับ ตรงนี้ครับวอลลุ่ม240ล้านซื้อเข้า58ล้านขายออก57ล้านนะครับตรงนี้เล่นสั้นช่องเดียว2ช่องต้องออกนะครับเพราะว่าเป็นหุ้นไม่ค่อยซิ่งนะครับแล้วก็ค่า Bollinger เปอร์เซ็นต์ B อยู่ที่147แล้วนะครับวันนี้ ต่างชาติซื้อเข้าตรงนี้ครับ97ล้านครับ นี่ก็ฝากเพื่อนพิจารณาครับตัวที่3ครับของหุ้น Overbought นะครับ ต่อไปตัวที่4ของหุ้น Overbought ครับก็คือ STI ตัวนี้ก็ ขึ้นไปแล้วเบรกต่อไม่ได้นะครับขึ้นไป5บาท ขึ้นไป5บาทแล้วไปต่อไม่ได้ครับทิ้งไส้ลงมาตรงนี้ นะครับก็ลุ้นว่าจะออกทรงยังไงนะครับเพราะว่าวอลลุ่มไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ วอลลุ่ม2ล้านครับซื้อเข้า1ล้านแล้วก็ขายออก 200,000 ครับตรงนี้เป็นหุ้นค่อนข้างซิ่งนะครับค่า Bollinger เปอร์เซ็นต์ B ไปแล้วที่112นะครับ ต่างชาติเข้าซื้อด้วยนะครับ1ล้าน7นี่ก็ น่าจับตาครับ น่าจะรอย่อก่อนนะครับสำหรับ STI ครับ ตัวต่อไปครับ ตัวนี้ค่อนข้างซิ่งนะครับ แล้วก็ overbought เรียบร้อยก็คือ UAC ครับน่าจับตาว่า ขึ้นแท่งยาวแล้วจะไปยังไงครับเพราะปกติขึ้นแท่งยาวตรงนี้นะครับเราก็พยายามยืนนะครับยืนไม่ได้ก็โดนทิ้งลงมานะครับตรงนี้ ถ้าดูตามนี้นะครับตัวนี้ก็ ดันขึ้นไปเบรกขึ้นไปเลยนะครับเบรกขึ้น เบรกจุดเดิมอยู่ตรงนี้นะครับจุดเดิมตรงนี้เบรกขึ้นไปยืน ที่585นะครับแล้วก็หล่นลงมาปิดนะครับที่580นะครับตรงนี้ก็น่าจะทิ้งลงมาก่อนนะครับค่อนข้างซิ่งก็จะอยู่แถว5.60 บาทนะครับตรงนี้น่าจะเข้าได้นะครับสำหรับ UAC ครับ มีวอลลุ่ม14ล้านครับซื้อเข้า8ล้านแล้วก็ขายออก5ล้านนะครับ ค่า Bollinger เปอร์เซ็นต์ B อยู่ที่113นะครับสำหรับหุ้นสายไล่ก็จะ ค่า Bollinger ก็จะค่อนข้างสูงนะครับ ต่างชาติซื้อเข้า6ล้านนะครับตรงนี้ถ้าใครยึดต่างชาติเป็นหลักก็ต้องดูตรงนี้ครับค่า indicator ตัวนี้ครับ สำหรับหุ้น Overbought ตัวสุดท้ายครับ ตัวต่อไปเป็นหุ้นจอเบรกนะครับถ้าเบรกไม่ได้นะครับก็หลุดนะครับสำหรับหุ้นจอเบรกนะครับตัวที่1ครับ CV ตัวนี้ก็ สวยครับเพราะว่าขึ้นหางเอ็ดเรียบร้อยแล้วก็เดินทางมา4วันแล้วนะครับตรงนี้ แต่ว่าทิ้งไส้ค่อนข้างน่ากลัวนะครับถ้าดูตรงนี้นะครับดูจากไส้นะครับตรงนี้ตัวนี้ยังไม่ทิ้งไส้นะครับเพราะนั้นก็ฝากเพื่อนพิจารณาครับรอเขาทิ้งไส้ลงมาก่อนนะครับน่าจะเป็นแถวแถว จุดนี้ครับจุดนี้ก็น่าจะประมาณ 1.90 ประมาณนี้นะครับ แถวแถว 1.90 เปิดที่ 1.97 ครับขึ้นไปที่ 2.06 แล้วก็ลงมาปิดที่ ยืนได้ด้วยนะครับ 2.06 วอลลุ่มค่อนข้างพีคครับสำหรับ CV น่าจะมีข่าวนะครับฝากเพื่อนไปหาข้อมูลนะครับวอลลุ่ม97 ล้านครับซื้อเข้า45 ล้านแล้วก็ขายออก39 ล้านครับค่า BBPB Bollinger เปอร์เซ็นต์ B น่าสนใจครับตรงนี้ครับ ก็ต้องรอย่อนิดนึงนะครับแต่ว่ามีต่างชาติเข้าซื้อ 7.2 ล้านนะครับตรงนี้สำหรับ CV นะครับแปลว่าเริ่มเข้าตานะครับ หุ้นจอเบรกตัวที่2ครับ Pro N PRO EN นะครับ ตัวนี้มีข่าวแล้วก็เดินทางเรื่อยๆนะครับเดินทางแล้วก็แต่ว่ายังไม่หลุด ตรงนี้นะครับ ดันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับยกโลไปเรื่อยๆตรงนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็จอเบรกที่ตรงนี้ครับจุดนี้ครับ จุดนี้ก็จะไปเป็นแถวๆประมาณ นี่แหละ 7.60 ประมาณนี้นะครับตรงนี้นะครับ6070 ตรงนี้นะครับจุดนี้ ก็น่าสนใจครับว่าถ้าเบรกจะเบรกได้ไหมนะครับเพราะว่าวอลลุ่ม 16 ล้านครับ ซื้อเข้า 8 ล้าน ขายออก 4 ล้านนะครับ เปิดที่ 7.30 ครับ ขึ้นไปยืนที่ 7.55 แล้วก็ยืนได้ด้วยนะครับ ตรงนี้มีข่าวด้วยนะครับสำหรับ Pro N ฝากเพื่อนไปหาข้อมูลด้วยนะครับ มีค่า Bollinger Percent B อยู่ที่ 93.933 นะครับ มีต่างชาติซื้อเข้า 16 ล้านนะครับสำหรับ Pro N ครับ ฝากเพื่อนพิจารณาหาข้อมูลด้วยนะครับ Bollinger Percent B ก็จะใช้แทน RSI นะครับ ตรงนี้ผมใช้แทน RSI ได้เลยนะครับตรงนี้ เป็นหุ้น indicator ที่อยู่ใน เป็น subset ของ RSI ครับ ตัวต่อไปครับหุ้นจ่อเบรกตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือ ไดเมทนะครับ ตัวนี้มีข่าวด้วยนะครับ มีข่าวเกี่ยวกับการไป ขายออกสำหรับบริษัทย่อยที่เขาไม่ทำกำไรนะครับ ฝากเพื่อนไปหาข้อมูลนะครับสำหรับไดเมทนะครับ เปิดที่ 0.52 ครับ ขึ้นไปที่ 0.54 แล้วก็ ปิดที่ 0.53 53 สตางค์นะครับ เป็นหุ้น turn ทรง turnaround นะครับ ตรงนี้ต่ำสุดอยู่ที่ 43 สตางค์นะครับ ตรงนี้ขึ้นไปแล้ว 10 จุดนะครับ จอเบรกตรงนี้ครับที่ 55 สตางค์ครับ ถ้าเบรกตรงนี้ได้ก็ลุ้นไปต่อนะครับ volume 5 ล้านครับ ซื้อเข้า 2 ล้าน แล้วก็ขายออก 2 ล้าน ยังออกทรง sideway นะครับ เพื่อที่จะยืนระยะนะครับ ค่า Bollinger Percent B อยู่ที่ 77.57 ครับ อันนี้ถ้าเกิน 50 ก็คือถือว่า เป็นหุ้นที่อยู่โซนบนแล้วนะครับ ต่างชาติซื้อเข้า 33 ล้านครับ แปลว่าไดเมทเป็นที่จับตาของต่างชาติเหมือนกันนะ ถ้าเราดูแบบนี้นะ ก็ฝากเพื่อนไปหาข้อมูลสำหรับไดเมทครับ หุ้นที่น่าสนใจ ต่อไปหุ้นสายไล่กลุ่มสุดท้ายครับ ก็คือกลุ่มจับตาท่าจะซิ่งนะครับ ตรงนี้สแกนได้ 4 ตัวครับ ตัวที่ 1 ครับ Susco ครับ หุ้นน้ำมันนะครับ ตัวนี้ก็เล่นสั้นได้นะครับ เพราะว่าโซนบนจะอยู่ที่ แถวๆนี้ครับ 4.95 บาท นะตรงนี้ แล้วก็ขึ้นไปแล้วก็ทิ้งลงมานะครับแล้วขึ้นแท่งแบบนี้นะครับ ต้องดูข่าวน้ำมันประกอบด้วยนะครับ ไปตามดู WTI ด้วยนะครับ น้ำมันอเมริกานะครับว่าจะเป็นยังไง ครับ เปิดที่ 4.36 ครับ ขึ้นไปที่ 4.52 แล้วก็ ยืนได้ด้วยนะครับ 4.52 ไม่หลุด วอลลุ่ม 8 ล้าน 3 นะครับ ซื้อเข้า 3 ล้านแล้วก็ขายออก 3 ล้าน ค่า Bollinger เปอร์เซ็นต์ B อยู่ที่ 69 เนี่ยก็คือพ้น 50 มาแล้วนะครับก็ลุ้นไปต่อเหมือนกัน แต่ว่า ทรงแบบนี้คือไหลลงเรื่อยๆครับแบบนี้ จุดที่น่าสนใจก็คือ ต่างชาติเข้าซื้อ 108 ล้านนะครับตรงนี้ ก็ฝากเพื่อนพิจารณาหาข้อมูลครับสำหรับ Susco ตัวต่อไปหุ้นจับตาถ้าจะซิ่งตัวที่ 2 ครับ BRR ครับ อันนี้น่าจะเป็นหุ้นเกี่ยวกับน้ำตาลนะครับ ตรงนี้บุรีรัมย์ชูก้าใช่เลยครับ ตรงนี้ก็ขึ้นไปสูงสุดที่ 10บาท52โอ้แพงนี่แล้วก็หล่นลงมานะครับหล่นลงมา สุดเวฟหรือยังนะครับ เวฟสุดๆของเขาน่าจะเป็นจุดนี้ครับแถวๆ7บาท60นะครับประมาณนี้7บาท60ประมาณนี้นะครับอาจถ้าแบบนี้ก็น่าจะ ย่อลงมาก่อนแล้วก็ค่อยขึ้นแท่งนิดนึงนะครับ เพื่อนๆต้องฝากไปดูน้ำตาลโลกด้วยนะครับว่าส่งเขาเป็นแบบไหนนะครับสำหรับเพื่อนที่ติดอยู่หรือว่าเพื่อนที่จะเล่นระยะสั้นของหุ้นเดย์เทรดนะครับสำหรับ BRR ครับเปิดที่ 8.20 ครับขึ้นไปที่ 8.65 แล้วก็ยืนที่ 8.60 ครับ ตรงนี้วอลลุ่ม 6 ล้านครับซื้อเข้า 3 ล้านแล้วก็ขายออก 2 ล้านครับค่า BBPB นะครับ Bollinger เปอร์เซ็นต์ B อยู่ที่ 39.67 นะแปลว่า น่าสนใจว่าจะตีกลับเหมือนกันนะครับ เพราะว่าออกทรงแบบนี้ครับ นะครับ ต้องจับตาครับสำหรับ Bollinger สำหรับ BRR ครับต่างชาติซื้อเข้า 13 ล้านครับ ก็น่าสนใจเหมือนกันครับสำหรับ BR ครับตัวต่อไปครับหุ้นจับตาถ้าจะซิ่ง ตัวที่ 3 ครับ ตัวนี้ผมอาจจะอ่านชื่อผิดนะครับ Seafco ครับ SEAFCO ครับตัวนี้ครับ CFGO นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่า เป็นหุ้นทรงกลับแต่ว่าขึ้นแท่งแบบนี้ก็ ค่อนข้างเสี่ยงนะครับตรงนี้อาจจะทิ้งไส้ยังไม่จบนะครับเพื่อนๆก็ต้องรอลงมาดูแถวจุดนี้นะครับ แถวจุดนี้ครับแถว3บาท50นะครับถึง3บาท44ประมาณนี้นะครับแถวนี้นะครับ ถ้าจะเข้านะครับต้องฝากดูตรงนี้นะครับ เพราะว่าขึ้นไปแล้วยืนไม่ได้ครับ อาจจะไปประมาณนี้นะต้องจับตาดูดีๆนะครับสำหรับ ซีฟราโก Open ที่3บาท40ครับยืนที่3บาท66แล้วก็ยืนได้ด้วยนะครับตรงนี้ถือว่ายืนได้นะครับวอลลุ่มไม่เยอะครับ3ล้านซื้อเข้า1ล้าน6ขายออก1ล้าน5นะครับค่า BBPV อยู่ที่ 29.47 ตัวนี้จุดนี้น่าสนใจครับแล้วก็มีต่างชาติเข้าซื้อด้วยนะครับ11ล้าน ตรงนี้ น่าสนใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าเงินทุนมันไหลเข้าจากต่างชาตินะครับ ตัวต่อไป หุ้นจับตาถ้าจะซิ่งตัวสุดท้ายครับ ก็คือ SCM ตัวนี้น่าสนใจนะเพราะว่า เห็นข่าวแวบๆอยู่นะครับ ของ SCM นะครับ ผมหันกลับไปหาดูข่าวนะครับ BR ก็มีข่าวนะครับอยู่ที่ข่าวหุ้นนะครับนี่ SCM เปิดที่ 6.50 ครับยืนขึ้นไปสูงสุดที่ 6.80 แล้วก็ยืนได้ด้วยนะครับ วอลลุ่ม 2.6 ล้าน ซื้อเข้า 1 ล้านขายออก 500,000 ค่าโบลิงเกอร์เปอร์เซ็นต์ B อยู่ที่ 69.31 อันนี้ก็คือใกล้ๆกับ 50 ก็น่าสนใจครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ เส้นตรงนี้เส้นโบลิงเกอร์นี่ก็น่าสนใจว่าจะตีกลับไปด้วยนะครับตรงนี้ ถ้าดูแท่งนี้นะครับ ต่างชาติซื้อ 2 ล้านนะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่น่าสนใจนะครับสำหรับผมเพราะว่า volume มันยังไม่เยอะนะครับถ้าสายดู volume ก็ต้องดูแบบนี้ครับ สำหรับ SCM นะครับ ต่อไปเป็นหุ้นกลุ่มนี่จบหุ้นกลุ่มสายไล่นะครับ ต่อไปเป็นหุ้นกลุ่ม รันรายสัปดาห์นะครับ ครับลองเข้าดูนะครับ ตัวที่1ครับ ชุดสุดเวฟครับมีอยู่3ตัว ตัวที่1ก็คือ NCAP ก็คือลงมาสุดแล้ว ลงมาสุดแล้วนะครับ ตามจุดต่ำสุดตรงเป็นตรงนี้ ต่ำสุดจะเป็นตรงนี้ครับ จุดนี้ แถวแถว3.50 บาท แล้วก็ขึ้นแท่งมา ขึ้นแท่งมาตรงนี้นะครับ แล้วก็มีวอลลุ่มเข้าด้วย ค่า BBPV ก็เหมือนจะตีโค้งขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็น่าสนใจครับ เปิดที่3.60 บาทครับ ขึ้นไปที่3.82 บาทแล้วก็ลงมาที่3.64 บาทลงมาปิดนะครับ ตรงนี้ ก็จอตีกลับเหมือนกันนะครับ เพราะว่าออกทรงสุดเวฟนะครับ วอลลุ่ม10 ล้านครับ ซื้อเข้า 5 ล้านแล้วก็ขายออก 5 ล้าน ค่า BBPV อยู่ที่ 5.50 ตรงนี้ก็ลุ้นตีกลับครับ เพราะว่าจุดที่น่าสนใจของ NCAP ก็คือมีต่างชาติเข้าซื้อ 18 ล้านครับ ตัวต่อไปครับ หุ้นกลุ่มสุดเวฟตัวที่ 2 ครับ GJS อันนี้น่าจะเป็นหุ้นเหล็กนะครับ ตรงนี้ จุดที่น่าสนใจก็คือเขาลงมาสุดแล้วนะครับแถวนี้ที่แถวๆนี้ นะครับ แล้วก็ขึ้นแท่งมา ก็นี้ก็เรียกว่าขึ้น hammer ขึ้นมาตรงนี้ เปิดที่ 37 สตางค์ครับ ขึ้นไปสูงสุดที่ 38 แล้วก็ลงมาปิดที่ 37 นะครับ เป็นหุ้นขึ้นสัญญาณนะครับ จุดที่น่าสนใจมันจะเป็นต่างชาติเข้าซื้อนะครับ วอลลุ่ม 50 ล้านครับ ซื้อเข้า 32 ล้าน แล้วก็ขายออก 9 ล้าน แปลว่าทยอยเก็บนะครับ ตรงนี้ เส้น BBPV ไม่สวยครับ ตรงนี้ไม่สวยครับ ค่า BBPV อยู่ที่ 8.07 ครับ ตรงนี้ ต่างชาติเข้าซื้อตรงนี้ครับ 206 ล้าน จุดที่น่าสนใจจะเป็นตรงนี้นะครับ ตัวต่อไปครับ หุ้น สุดเวฟตัวที่ 3 ครับ PSTC สุดที่แถวแถว นี้ จุดนี้นะครับ สุดแล้วนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ ประมาณ1บาท70นะครับ แล้วก็ขึ้นตีกลับขึ้นไปนะครับ ตรงนี้พยายามไซเวย์เพื่อยืนระยะนะครับ ก็น่าสนใจถ้าขึ้นแท่งแดง 3 แท่งแบบนี้นะครับ น่าสนใจครับ เปิดที่ 1.83 ครับ ขึ้นไปที่ 1.84 แล้วก็ลงมาปิดที่ 1.82 ครับสำหรับ PSTC เป็นหุ้น Run 10 นะครับ ต้องฝากดูด้วยนะครับ volume 4 ล้านครับ ซื้อเข้า 1 ล้าน แล้วก็ขายออก 2 ล้านนะครับ ค่า BBPV อยู่ที่ Bollinger เปอร์เซ็นต์ B อยู่ที่ 65.45 ครับ ก็น่าสนใจเหมือนกันครับ ต่างชาติซื้อเข้า 37 ล้านครับตรงนี้ จุดที่น่าสนใจคือต่างชาติเนี่ยแหละ ถ้า ใครจะดูหุ้นกลุ่มรันนะครับ ต่อไปเป็นหุ้นทรงกลับตัวนะครับ มีอยู่ 3 ตัวเหมือนกันนะครับ ตัวที่ 1 ก็คือ SMD ครับ ตัวนี้เหมือนจะมีข่าวนะครับ ดูตัวนี้ก็ขึ้นแท่งเรียบร้อย เดี๋ยวผมหันหน้าไปดูข่าวแวบนึงผมจดไว้ SMD หาไม่เจอ ไม่มีนะครับ ก็ตอนนี้ก็ขึ้นแท่งกลับมาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ออกทรงกลับตัวนะครับ อาจจะย่อนิดนึงแล้วก็ค่อยไปนะครับ แต่ว่าขึ้นแท่งแบบนี้ก็ ถือว่า วอลลุ่มน่าสนใจครับ เปิดที่ 8.70 นะครับ ขึ้นไปที่ 9.20 แล้วก็ยืนได้ด้วยนะครับ วอลลุ่ม 1 ล้าน ซื้อเข้า 600,000 ขายออก 400,000 นะครับ เป็นหุ้นทรง กลับนะครับ เพราะว่าขึ้นแท่งมาขึ้นหางเอ็นนะครับ แบบนี้นะ ก็น่าสนใจครับ ค่า Bollinger เปอร์เซ็นต์ B อยู่ที่ 21.06 ครับตรงนี้ แล้วก็ต่างชาติเข้าซื้อ 11 ล้านครับ จุดที่น่าสนใจครับ สำหรับ SMD ครับ ตัวต่อไปครับ หุ้นทรงกลับตัวตัวที่ 2 ก็คือ TVDH นะครับตัวนี้ ขึ้นแท่งกลับตัว ตรงนี้ครับ ลงมาสุดแล้วขึ้นแท่งกลับนะครับ จอเบรกด้วยนะครับ เบรกที่แถว 1.10 นะครับ ถ้าเบรกได้ก็ลุ้นไปต่อเหมือนกันสำหรับ TVDH ครับ เหมือนมีข่าวเขาเปลี่ยน sector นะครับ ไปเป็น sector เกี่ยวกับ holding นะครับ เปิดที่ 97 สตางค์ครับ ขึ้นไปที่ 1.10 แล้วก็ลงมาปิดที่ 1.03 ครับ volume 36 ล้านครับ ซื้อเข้า 16 ล้าน ขายออก 18 ล้านนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ค่า Bollinger เปอร์เซ็นต์ B ที่ใช้แทน RSI นะครับ อยู่ที่ 27.33 ครับ ต่างชาติซื้อเข้า 31 ล้านนะครับ ตรงนี้ เพื่อนๆที่ ซื้อรันได้นะครับ ก็ต้องไปดูที่ NVDR นี่นะครับ Volume NVDR นี่จับแค่ตรงนี้ก็เล่นได้ครับ เพราะว่ามี พี่ๆบางคนที่เขาดูจาก NVDR อย่างเดียวก็มีนะครับ ตัวต่อไปครับ หุ้นทรงกลับตัวตัวที่ 3 ครับ BIZ BIZ นะครับ ตรงนี้ ขึ้นแท่งกลับนะครับ ตัวนี้ครับไซด์เวย์มานานครับ แต่ว่าตัวนี้ขึ้นแท่งก็น่าสนใจว่าจะออกทรงยังไงครับ เพราะว่า ค่า Bollinger เปอร์เซ็นต์ B ตรงนี้ก็คือขึ้นแล้วก็ตีขึ้นไปแล้ว ตรงนี้ น่าสนใจครับ เปิดที่ 4.34 ครับ ขึ้นไปสูงสุดที่ 4.68 แล้วก็ลงมาปิดที่ 4.56 volume 1 ล้าน ไม่เยอะนะครับ ถือว่ายังไม่เตะตาเท่าไหร่แต่ก็ออกเป็นทรง กลับตัวนะครับ ก็จะออกประมาณนี้นะครับ น่ากลัวตรงนี้ครับ ขึ้นแท่งค่อนข้างยาวตรงนี้ แล้วก็ค่า Bollinger เปอร์เซ็นต์ B อยู่ที่ 77.66 ครับ ตรงนี้ นะครับ ก็ ต่างชาติซื้อเข้า 7 ล้าน ตัวนี้ก็เลยไม่น่าสนใจเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเป็นหุ้นทรง กลับตัว แต่ว่าถ้าเป็นทรงกลับตัวแล้วมี volume ต่างชาติเข้าซื้อเนี่ย ตรงนี้ มันน่าสนใจที่จะกลับจริงๆนะครับตรงนี้ ต่อไปเป็นหุ้นกราฟดูดีครับ มี 3 ตัวเหมือนกันตัวนี้ตัวที่ 1 ครับ วิภาครับ วิภานะครับ ออกทรงกลับตัวนะครับ ก็จะกลับยังไงครับ เพราะว่าวิภาค่อนข้างซิ่งนะ เวลาทิ้งไส้ก็ค่อนข้างยาวตัวนี้ยังไม่ทิ้งนะครับ อยู่แท่งตรงนี้ครับ ขึ้นไปเรายังไม่ทิ้งนะครับ เปิดที่ 2.68 ครับ ขึ้นไปที่ 2.80 แล้วก็ยืนได้ด้วย volume 9 ล้านครับ ซื้อเข้า1ล้าน7ขายออก1ล้าน6นะครับ ค่า Bollinger เปอร์เซ็นต์ B อยู่ที่ 70.28 ครับ แล้วก็จุดที่น่าสนใจก็คือต่างชาติเข้าซื้อ 109 ล้านตรงนี้ อาจจะย่อลงมาก่อนนะครับ ไปรอแถวแถว2บาท72นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ค่อยลุ้นเบรกที่ 2.88 ครับ ตรงนี้จุดเบรกนะครับ 2.88 สำหรับวิภาครับ หุ้นกราฟดูดีตัวที่ 1 ต่อไปกราฟดูดีตัวที่ 2 ครับ ก็คือ iLink คนละสายเลยนะครับ สายตะกี้สายโรงพยาบาลนะ ตัวนี้เป็นสายเทคโนโลยีครับ สำหรับ iLink นะครับ ตัวนี้ขึ้นแท่ง นะครับ อาจจะย่อลงมาก่อนนะครับ รอแถวแถว7บาท50หรือ 40 ประมาณนี้นะครับ ก็ค่อยเข้านะครับสำหรับเพื่อนที่ รอนะครับ ถ้ารอไม่ไหวก็ต้องไปดูต่างชาติว่ามี volume เข้าซื้อหรือเปล่านะครับ volume 2 ล้านนะครับ ซื้อเข้า1ล้าน6แล้วก็ขายออก5แสนครับ เปิดที่ 7.35 ครับ ขึ้นไปที่ 7.80 แล้วก็ลงมาปิดที่ 7.75 ครับ ตรงนี้เราต้องดูนะครับ ทรงการซื้อเข้าขายออกตรงนี้ต้องดูนะครับ ต้องดูว่า มันเป็นสไตล์ไหน ถ้าสไตล์ซิ่งก็จะขึ้นเยอะลงเยอะนะครับ ต่างชาติเข้าซื้อ 20 ล้านนะครับ ตรงนี้นะครับสำหรับ iLink นะครับ ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ถ้าต่างชาติเข้าซื้อแบบนี้ ต่อไปเป็นหุ้น กราฟดูดีตัวสุดท้ายนะครับ จริงๆเจอหลายตัวนะครับ แต่ว่าผม มันชอบไอ้ลง มันชอบขึ้นดันตัวที่เราตัดออกนี่นะครับมี JDF Stark PPPM เนี่ยสามตัวนี้ต้องจับตา แต่ว่าตัวที่ผมจะนำเสนอก็คือ Cheris นะครับ อาจจะอ่านผิดนะครับ SS ผมเป็นสายกราฟนะครับ ก็ไม่ค่อยถนัดเรื่องชื่อเท่าไหร่ ครับตัวนี้นะครับ ขึ้นแท่งมา 3 วันนะครับ จุดนี้ก็เรียกว่าทรงกลับอยู่จุดนี้นะครับ ก็น่าสนใจเหมือนกันครับ แต่ว่าจุดที่น่ากลัวของเขาก็คือตรงนี้ครับ ทิ้งไส้ยาว ก็ฝากเพื่อนดูแล้วก็เล่นสั้นๆได้นะครับ อาจจะย่อลงมาแถว 2.24 ประมาณนี้นะครับ 2420 ประมาณนี้ แล้วก็ค่อยว่ากันนะครับ ว่าจะออกทรงยังไงตัว เพราะว่าหุ้นที่มันดันขึ้นไปแล้วมันต้องพักก่อน ตามนิสัยนะครับ เปิดจุดเปิดที่ 2.20 ครับ ขึ้นไปที่ 2.34 แล้วก็ยืนได้ด้วยนะครับ volume ไม่มีครับ volume 20,000 นะครับ volume 20,000 ซื้อเข้า 20,000 ขายออก 4,000 นะครับ ตัวนี้ก็ออกทรงกลับเหมือนกัน กราฟดูดีนะครับ แต่งกราฟดูดี แต่ว่าจะออกมาแบบไหน ต่างชาติไม่มีครับ ไม่มีเข้าซื้อนะครับ ตรงนี้ก็ฝากเพื่อนพิจารณาครับสำหรับ หุ้น 6 กลุ่มที่น่าสนใจครับ แล้วก็ไปหาข้อมูลต่อด้วยนะครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ